ครับผม ส้มตำ เผ็ดมาก ออกทุกรสชาตินะครับผม เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดจริง ให้น้องคนลาวซอยมะละกอลาวจริง ผมกับปลาดุก ยั่วๆ เลย เราจะมานึ่งข้าวเหนียวนะครับผม นึ่งข้าวเหนียว เพื่อจะไปกินกับส้มตำนะครับผม เมนูวันนี้ครับผม ส้มตำ ก็แช่ไว้แล้วครับ แช่ตั้งแต่ตอนทำงานแล้วครับผม เพราะว่าข้าวเหนียวเกาหลีค่อนข้างจะแข็งนะครับ ถ้าเราไม่ได้แช่หรือว่าระยะเวลาในการแช่มันไม่เยอะ ข้าวเหนียวมันจะค่อนข้างจะแข็งนะครับ ไม่เหมือนข้าวบ้านเรานะครับ ผมมาติดตามกันยาวๆ ครับ เฮ้ย ปิดหรือเปล่าวะ โอเค ครับผม ปลาดุกครับ จะมาอบปลาดุกครับวันนี้ อบปลาดุกกินกับส้มตำนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่หลังหมูนะครับ ก็จะอบไปพร้อมปลาดุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาบั้งทาปรุงรสก่อน ทารสดีก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นปลาดุก ไม่ใช่ปลาดุกเกาหลีนะครับอันนี้เป็นปลาดุกเหมือนนำเข้าจากประเทศกัมพูชานะครับ เพราะว่าเขาเขียนข้างถุงเป็นภาษากัมพูชานะครับ เราก็จะมาบ้าง เพื่อว่าให้ รสดีมันเข้าเนื้อนะครับผมจะมี ออกรสดีกรึบๆ ครับผม หน้าหนาวก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปที่ไหนหรอกครับเพราะว่าหนาวมาก หิมะตก อากาศเย็นไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับผมไม่ได้ออกไปตกปลาหรือว่าไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมด้านนอกก็มีแต่ ทำกับข้าวกินอยู่ห้องครับหลังเลิกงาน ครับผมอันนี้ก็จะเป็นไข่หลังหมูนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการ ผ่าเพื่อว่าล้างไม่ให้มันเหม็นสาบกลิ่นหมูนะครับผม เราจะผ่าก่อนนะครับ นี่ครับผมเราจะน้ำออกครับผมน้ำนี้เราจะล้างออกเพราะว่าไม่ให้มีกลิ่นสาบนะครับผม แล้วเราไปอบ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ผ่าออกกลิ่นมันจะอยู่ด้านในนี้นะครับ กลิ่นค่อนข้างจะแรงนิดนึงครับผม ราคาก็ไม่แพงครับผม ไข่หลังหมู มี4อันแพ็คหนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าวอนครับผม 3,000 กว่าบาท ผมเราก็จะมาล้าง ให้ดีจะใส่เกลือสักนิดนะครับผมเพื่อ ตัดคาว ครับผมเราจะใส่เกลือครับผมล้างคาวครับ เกลือเป็นเกลือเม็ดใหญ่นะครับผม ตอนนี้เพื่อนให้มาครับผม จะล้างนะครับล้างเพื่อ ชะล้างความคาวนะครับผม เกลือเม็ดใหญ่ นี่ครับผมน้ำคาวก็จะออกเห็นไหมครับ ล้างน้ำคาวก่อนนะครับผม ปลาดุกก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอารสชาติของเกลือโดยตรงนะครับผมมันจะเค็มจนแบบว่า ไม่มีรสชาตินะครับผม ล้างเสร็จ นะครับสังเกตเห็นน้ำคาวน้ำเมือกของ ก่อนครับผม ล้างพอได้ที่ เราก็จะมาล้างออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้างทิ้งเลยครับผม เดี๋ยวรสชาติที่ว่ากลมกล่อมรสชาติอร่อยเดี๋ยวเราใส่รสดีเอานะครับ เราจะล้างเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวเฉยๆนะครับ โอเค ผมเราก็จะมาใส่รสดีครับผมปรุงรสรสดี ครับผมใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยมาน้อยนะครับผม คงจะพอแล้วครับผมเดี๋ยวจะเค็มกินไม่ได้ครับจะอร่อยเกินนะครับ ครับผมเราก็จะมาถุงมือไม่มีก็อันนี้แล้วครับถุงพลาสติกนี่นะครับ ก็จะมาขยำให้มันเข้ากันนิดนึงครับ ก็น่าจะได้แล้วครับผม ครับผมเราก็จะมา กับข้าวนะครับผม มันก็ กลับมานิดนึงครับผมก็เหมือนว่าฝัดข้าวให้มันกลับมาอีกด้านนึงนะครับผมให้มันสุก เราก็เกลี่ยนิดนึง เพื่อให้นั่น ครับผมเราก็จะมาปิดเรามากลับข้าวให้มัน เร็วครับผมภาษา ส่วนใหญ่เขาพูดว่าอะไรครับ
ไม่เห็นแล้ว
เห็นไหม
เห็นสิ
ครับผม เก็บน้ำชาครับไม่ยากครับผม ครับผม กินเย็นเย็นแน่นอนครับผม มันบังเอิญวันนี้หิมะตกด้วยครับ ตู้เย็นไม่ต้องซื้อแล้วครับ น้ำชาครับผมน้ำชา ครับผมวันนี้จะมาอบปูด้วยครับผม เมนูปูครับวันนี้ เข้าไปนอนเข้าไปเราจะตักน้ำใส่ อบเอาครับผม เติมน้ำลงไปครับผมก็ประมาณ ใช้แค่อุณหภูมิอบเอาครับผม หรืออบไอ้น้ำครับไม่ต้องให้ท่วมเยอะนะครับผม ครับผมเราก็จะปิดฝา เพื่อเอาไอ้น้ำที่ว่าอบนะครับ ครับผม รอสักครู่ ครับผมได้แล้วครับข้าว ครับผมเราจะมาซุยให้ข้าวมันเย็นก่อนนะครับ ครับผม เพื่อว่าเวลาจับกินจะได้ไม่ติดมือนะครับผม ให้อุณหภูมิของข้าวออกก่อนนะครับ เก่าหน่อยนะครับผม <laughs> ประสบการณ์ ผมสุกแล้วครับ จะไหม้แล้ว ได้กินแล้วครับผม ดูครับ
นะครับ
ผมได้แล้วครับผมมะละกอลูกหนึ่งก็ได้ประมาณ2เวลานะครับผมก็ยังเหลือไว้อีกนะครับผมกิน2คนนะครับกิน2คนกับน้องคนเรานะครับผม
ครับผมนี่ก็สุกได้ที่แล้วครับผม จะมาซอยไปครับผมร้อนมาก ร้อน รอปลาอีกแป๊บนึงครับผม โอ้ได้กันแล้วครับผมโอ้เหลืองได้การแล้วครับผม
ตอนนี้ก็
เราออกมาก่อนครับได้การเลยสีสันน่ากินครับผม ใส่น้ำปลาครับผม น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม เพราะว่าเราใส่ปลาร้าเค็มไปแล้วครับผม ใส่พอได้กลิ่นน้ำปลาครับ ลงไปครับผม ผักเครื่องเคียงก็มีเยอะแล้วครับผม มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ หน้าหนาวครับผม วัตถุดิบหายาก ครับผม รสชาติก็ได้ตามที่ต้องการแล้วครับผม เผ็ดเปรี้ยวหวาน ออกทุกรสแล้วครับผม รายการครับผม มากินด้วยกันครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นแกงอ่อมน้องวัวนะครับผม น้องที่โรงงานเขาทำให้นะครับผม มากินด้วยครับผม อันนี้ก็ขอบคุณไปทางเสี่ยเอกเจ๊น้ำนะครับผม น้องวัว ครับผม มากินข้าวด้วยกันนะครับผม ก็ส้มตำมากินกับน้อง คนเราสองคนนะครับผม เป็นไงแต่ ชิมก่อน
ชิมส้มตำหน่อย
รายการอยู่นะ คำใหญ่ๆเลย
อืม อร่อยอร่อย
ครับผม เผ็ดเปรี้ยวหวานครับรสชาติ ผักด้วย ปลาดุก มาได้
อันนี้แกม ส้มตำใช่ไหม
ครับผม ปลาดุก แก้มส้มตำ ข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียว
อืม อืม
กินด้วยกันนะครับผมข้าวเหนียว ผักแก้ม ไงแซ่บบ่
แซ่บหลาย <laughs> อืมกรอบดีเนาะ อ๋อไม่กรอบมันกรอบ
สุกดีเลย เป็นไงแกงอ่อม
อร่อย <coughs> อร่อยดี
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
น้ำชาครับผม ครับผม พอดี กินอิ่มกันแล้วครับผมทริปนี้ก็ อร่อยมากครับอร่อยได้อิ่มมากครับผม ก็อร่อยทุกอย่างนะครับผม ลองถามน้องคนลาวว่าอาหารไทยเป็นไงบ้างเหมือนที่ประเทศลาวหรือเปล่า เหมือนไหม
มันก็คล้ายๆเหมือนกันนะ บางเมนูมันก็คล้ายๆเหมือนกัน
อันนี้น้องคนลาวครับผมอยู่โรงงานเดียวกันครับ แต่ส่วนใหญ่จะมาถ่ายคลิปมาถ่ายอะไรก็น้องคนนี้นะครับคนถ่ายให้ วันนี้เลยอยากมาทำกับข้าวกิน กันก็ หากับทำข้าวกินกันครับผม เขาก็กินคล้ายๆกับบ้านเรานะครับผมอาหาร เป็นไงอร่อยหรือเปล่า
อร่อยมากวันนี้
เหรอ ไม่ค่อยพูดครับผมพูดไม่ใช่พูดไทยไม่ใช่พูดไทยไม่ชัดนะครับผม เป็นคนขี้อายไม่ค่อยจะพูดนะครับผม
<laughs>
เอาไม่ฝากอะไรถึงเพื่อนๆคนลาวเหรอ
เอาวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์เจ้าของช่องครับ อยากจะถามเจ้าของภาพว่าทำไมช่วงนี้ไม่เคยเห็นลงคลิปอะ เพราะอะไรครับ
ทำโอเยอะครับผม ทำโอเยอะในช่วงหน้าร้อนครับผมแล้วก็หน้าหนาว ก็ อากาศหนาวไม่ได้ออกไปไหนครับผมอยู่แต่ห้อง นานๆครั้งครับจะได้ออกไปไหนออกไปตกปลากิจกรรมตกปลากิจกรรมต่างๆที่ว่าเคยทำอยู่ในช่วง หน้าร้อนก็จะไม่ได้ทำครับผมหลังเลิกงานก็ ทำกับข้าว แล้วก็ นอนไม่ได้ออกไปไหนมากเท่าไหร่ ทำมาปีกว่าแล้วครับผม1 ปีกว่าแล้วจะเข้าปีครึ่งแล้วครับผมผู้ติดตามก็ยังมี107คนอยู่เลยครับผม
<coughs> ใครที่ดูอยู่แล้วก็ช่วย ติดตามช่วย support เขาด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็อยากจะถามว่าแผน ต่อจากนี้ ไปปีนี้จะมีคอนเทนต์อะไร ที่จะถ่ายลงในช่องนี้อีกไหม
ก็ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม มีกิจกรรมอะไรดี ช่วงฤดูไหนนะครับผมแล้วแต่ช่วงไหนไม่มีงานก็ถ่ายไป เรื่อยๆทำเก็บเป็นสตอรี่ไปดูนะครับผม เวลาอายุเยอะๆไปเราไม่สามารถจะออกไปไหนได้ก็อย่างน้อยก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ เก็บความรู้สึกดีที่ว่าเรามาอยู่ในต่างแดนนะครับผมเจอกับเพื่อนๆต่างชาติหลายๆชาติที่เราเคยได้คุกคีได้ทำงานร่วมกันนะครับผม ส่วนหนึ่งก็เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ เราก็ไม่สามารถจะเก็บภาพนั้นไว้นานที่สุดได้นอกจากช่องทางทางนี้นะครับผม รายได้ของช่องส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หวังเน้นผู้ติดตามอะไรเยอะแยะนะครับผมอยากแค่เก็บ ความทรงจำดีๆเอาไว้ครับผมไม่ในความทรงจำแบบนี้ไปตลอดครับผม พอดีก็ได้น้องเนี่ยนะครับ <laughs> น้องเขาเพิ่งมาทำงานได้ก็ ปีกว่าแล้วครับ คอยเป็นมือกล้องให้เวลาจะออกไปไหนไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ไม่ค่อยออกหน้ากล้องเท่าไหร่ครับ วันนี้พามากินข้าวเลยออกหน้ากล้อง โสดนะครับสาวๆคนไหนต้องการ
โสด
ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้า มีกิจกรรมดีๆหรือว่ามี เรื่องราวดีๆจะถ่ายทอดก็จะถ่ายทอดทางช่องนะครับผม ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผมก็ขอฝากกดแชร์กด ไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผมปีกว่าๆได้107คนอยู่เลยครับผม <laughs> ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเอาไว้ดูในความทรงจำครับก็ขอขอบคุณคนที่ติดตาม มาตลอดนะครับผม ครับผมเดี๋ยวให้น้องเขาฝากขอบคุณเป็นภาษาลาวแล้วก็ภาษาเผ่านะครับผมเพราะว่าน้องเขาเป็น คนลาวจริงครับแต่เขาเป็นคนชนเผ่านะครับผม เป็นคนชนเผ่าอะไรได้
ผมมงครับผม
ค นเผ่าม้งนะครับที่ไทยก็มีนะครับมีกับอยู่ทุกที่แล้วครับเผ่าม้งเดี๋ยวให้น้องเขาพูดเป็นภาษา ลาวเป็นภาษาลาวครับผมฝากขอบคุณ พูดนะฝากขอบคุณเป็นภาษาลาว
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ช่วยติดตามช่วย กดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเจ้าเด้อ แล้วก็ภาษาชนเผ่าของ ข้าพเจ้าก็คือ 我找得到呢，要得了都来了晒คลิปน้อยช่องน้อยเยปาติดตามเทียปากดไลค์กดแชร์ดองตูที่เราไทยเนาะ ที่จะไทยชีตัวเขาหรือเนาะที่จะเกาหลีเนาะนะ我找得到。
ครับผมขอบคุณครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ก็ขอฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ